การนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะมาคุยกับท่านนายกสมาคมร้านนวดคนตาบอดโคราชต่อท่านนายกครับ อยากจะให้ท่านนายกสุบินเนี่ยได้เล่าถึงกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับสมาคมนี้ในช่วงนี้นะครับ
ครับผมสำหรับทางสมาคมร้านนวดคนตาบอดโคราชนะครับ ก็ มีกิจกรรมที่ผ่านมาก็หลากหลายนะครับแล้วก็มีทั้ง มอบงบประมาณสนับสนุนนะครับ ให้กับทางทีมฟุตบอลคนตาบอด
ครับ
2ทีมนะครับ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคนตาบอด
ที่ผ่านมา
ชิงแชมป์ฟุตบอลคนตาบอดไทยที่จังหวัดนครปฐมที่ผ่านมาซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม ครับ
ได้ทีมหนึ่งได้อันดับที่1ชนะเลิศอีกทีมหนึ่งได้อันดับที่3 นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนกิจกรรมที่เรากำลังประชุมคณะกรรมการแล้วก็เตรียมงานนะครับ ก็คือ กิจกรรมโครงการอบรมปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างพลังใจให้กับคนตาบอด ที่กำลังจะจัดขึ้นภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
โดยทางสมาคมเนี่ยก็เล็งเห็นว่า สภาพสังคมในปัจจุบันมีการแข่งแย่งแข่งขันนะครับ
ครับ
สูงทำให้ กลุ่มคนตาบอดซึ่ง ใช้ชีวิตค่อนข้างยากลำบากอยู่ในสังคม อาจจะเกิดการท้อใจนะครับ อาจจะเกิด มีกำลังใจไม่เพียงพอ เราจึงคิด ที่จะพาคนตาบอด เข้าไปหาธรรมะ เข้าไปสร้างพลังใจ เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้นะครับ มีกำลังใจในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา มีกำลังใจในการศึกษา มีกำลังใจที่จะไปประกอบอาชีพนะครับ โดยทางสมาคมนะครับ ก็ กำลังระดมทุนนะครับ เพื่อจะ จัดโครงการนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ เราก็ ถือโอกาสผ่านรายการสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์สำหรับท่านผู้ ใจบุญที่ต้องการ ทำบุญร่วมกับทางสมาคมนะครับ
ครับผม
ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ 0819998352 นะครับ หรือจะดูรายละเอียดก็ทางเว็บไซต์ครับ theblindkorat.siamvip.com นะครับ The Blind Korat สะกดอย่างนี้นะฮะ THEBLINDKORAT นะครับ ส่วนสยาม VIP ก็ SIAM นะครับ VIP นะครับ หรือจะติดตามกิจกรรมของทางสมาคมก็อย่างที่บอกทาง Facebook หรือสามารถติดต่อทางอีเมลได้ด้วยนะครับ ที่ blind2555@gmail.com
ครับ
blind ก็ blind นะครับ 2555@gmail.com ครับผม
ครับผมนี่แหละครับเป็นแล้วกิจกรรมล่าสุดที่เราจะทำคืออะไรนะครับในช่วงนี้
ก็กิจกรรม ล่าสุดที่เราจะทำก็คือ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือเข้าค่ายปฏิบัติธรรมนะครับ
เข้าค่ายปฏิบัติธรรมนะครับเป็นระยะเวลากี่วันนะครับท่านนายก
ครับผม 2 วันครับท่าน
2 วันนะฮะ
2 วัน1คืนนะครับ
2 วัน 1 คืน
ก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการถวายเทียนนะครับเนื่องในวันเข้าพรรษา
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นการเวียนเทียน
ครับ
แล้วก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น2 วันฟังพระธรรมเทศนานั่งวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
ครับผม
นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆนอกจากคนพิการแล้วเนี่ยบุคคลปกติที่สนใจที่จะร่วมกิจกรรมกับทางสมาคมของเราสามารถร่วมได้ไหมครับ
เรียนเชิญครับแล้วก็ถือว่า เป็นการร่วมกับคนตาบอดลองไปดูที่ครับว่าคนตาบอด ที่ท่านบอกว่ามองไม่เห็นใช้ชีวิตอยู่ยังไงเนี่ยอยากให้ท่านลองไปศึกษาดูว่าพวกเราเนี่ยใช้ชีวิตยังไง
ครับผมนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆจากทางสมาคมร้านนวดคนตาบอดโคราชนะครับวกกลับมาคุยกับท่านทรงกลดบ้างครับในฐานะที่ท่านได้เป็นคณะกรรมการหลายๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกรรมการที่ไปตรวจสอบแห่งประเทศไทยเนี่ยอยากจะทราบว่าท่านต้องทำอะไรบ้างในไปอยู่ตรงนั้นครับ
ก็ คณะกรรมการตรวจสอบของแห่งประเทศไทยนะครับ สามารถ ร้องเรียน เรื่องที่จะให้ร้องเรียนเรื่อง
เรื่องต่างๆ
ต่างๆของในสมาคมที่ไม่โปร่งใสนะครับ
ครับผม
ใน ทั้งประเทศไทยได้เลยนะครับ แม้แต่ ดูแลทั้ง11มันมีของสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับผม
มันมีแตกออกมาเป็น11สาขานะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็สมาคมที่จดนิติบุคคลกับสมาคมแห่งประเทศไทยที่เป็นสมาคมตาบอดทั้งประเทศนะครับ
ครับก็คือว่าท่านทรงกลดเนี่ยก็จะเป็นผู้ตรวจสอบนะครับกับสมาคมที่ทำงานช่วยเหลือคนตาบอดไม่โปร่งใสหรือว่าองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนตาบอดนั่นเองทั่วประเทศนะครับ ซึ่ง ถ้าผู้ฟังที่เป็นคนพิการทางด้านการเห็นเนี่ย คนตาบอดของเราสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆนะครับมาให้กับ คุณทรงกฎนะครับคุณทรงกฎก็จะนำเข้าสู่คณะกรรมการชุดใหญ่พร้อมที่จะไปร่วมกันพิจารณาแล้วก็ตรวจสอบนะครับความไม่โปร่งใสหรือว่าสิ่งต่างๆที่ท่านได้โดนกระทำนะครับโดยเลือกปฏิบัติต่างๆเป็นต้นนะครับผม ครับสำหรับในช่วงท้ายนี้นะครับก็คงอยากจะให้ท่านนายกได้ส่งท้ายนะครับก่อนที่จะจบรายการในวันนี้นะครับถึงท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านครับ
ครับผม ทางสมาคมนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ดำเนินรายการให้มาสัมภาษณ์ออก รายการวิทยุนะครับเพราะทางสมาคมเองก็อยากประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆที่สมาคมทำ เพื่อให้สังคมคนปกติรับทราบว่า ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มคนตาบอด ที่อยู่ในสังคมเดียวกับท่านครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับสิ่งที่เราหวังนั้นเราไม่ได้ขอเงินทองไม่ได้ขอลาภยศไม่ได้ขอสิ่งใด สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือโอกาสในการมาใช้ชีวิต ร่วมกันกับท่านอยู่ในสังคม เราปรารถนาเพียงการให้โอกาส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ การประกอบอาชีพนะครับ เราต้องการเช่นเดียวกับท่านเราไม่ต้องการอะไรที่พิเศษมากไปกว่าท่านนะครับ ฉะนั้นอยากให้ท่านนะครับ เรียนรู้ การอยู่ในสังคมของพวกเรา แล้วมาอยู่ร่วมกัน เพื่อมาช่วยกันพัฒนาสังคมนี้ให้ เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปขอบคุณครับท่าน
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายกสมาคมร้านนวดคนตาบอดโคราชพร้อมทั้งคณะกรรมการบริหารสมาคมเฮรัญญิกของสมาคมนะครับคุณทรงกฎเพชรโคกสูงนะครับรายการการศึกษาเพื่อพิการ วันนี้ก็กราบขอบคุณทางเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยที่ได้กรุณาดูแลพวกเรานะครับพร้อมทั้ง ขอบพระคุณท่านผู้ในการสิทธิชัยพุทธกลางนะครับผลิตรายการการศึกษาเพื่อพิการวันนี้ให้ผมปรเมศนะครับนำสิ่งดีๆมาบอกกล่าวให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนเราจะมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปไว้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ